ทำอาชีพเชฟนี้มา50 ปีแล้วอะคะ
โอ้50ก็แก่ตายแล้ว
อ้าวแล้ววันนี้เชฟอายุเท่าไหร่
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Madame Tuang ก็ยังอยู่ที่ถนนเจริญนครนะคะ เพราะว่าข้างหน้านี้เป็นร้านเชฟป้อมคิทเช่นค่ะ สาขาเจริญนครนะคะ วันนี้มีนัดกับเชฟป้อมเพื่อจะมาล้วงมาแคะมาแกะมาเกาเอาความลับของอาหารจีนไปฝากทุกๆคนไปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าร้านหรือก่อนที่จะเข้าในบริเวณที่เขามีความรักษาความสะอาดนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดมือ hand gel ฮาวิ hand gel นะคะ เป็นเจลที่ทำจากส่วนผสมของแอลกอฮอล์ถึง 70% ค่ะ แล้วมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ค่ะ พร้อมเข้าไปข้างในแล้วค่ะ ไป
ป้อมโชว์
และตวงชิม วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ห้องอาหารเชฟป้อมคิทเช่นถนนเจริญนครค่ะ
ครับ
กับเมนูที่เรียกร้องกันมามากมายนะคะ ในการทำเมนูวันนี้แต่ว่าเราจะอยู่ในขั้นตอนของการหมักไก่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 
ไก่
โอ้โห เชฟไก่มาทั้งตัวแบบนี้เลย
คือบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมว่าโอเคมันจะยากนะไม่ง่ายอันนี้เชฟจะทำให้ดูนะครับว่าโอเคการทำไก่ทั้งตัวมันไม่ยากซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็ทำความสะอาดเอาขนเขาออกให้หมด ที่ซื้อมาเป็น
เชฟ แต่ว่าถ้าเชฟจับแบบนี้นะเชฟใส่หมวกแบบนี้นะใส่ถุงมือแบบนี้นะมันเหมือนเวลาหมอเขาทำคลอดเด็กเลยอะเนี่ยเพราะว่าเขาดึงขามาแบบเนี้ย
<laughs> ครับ เนี่ยไก่มันจะเป็นลักษณะเนี้ย อันนี้เราที่เราซื้อมาในหัวเขาจะไม่มีนะครับมันก็จะเป็นลักษณะตัวแบบนี้เราก็จะชำแหละออกซึ่งเมื่อก่อนในภัตตาคารก็จะใช้แบบนี้นะเขาก็จะมาแบ่งว่าโอเคปีกทำอะไรน่องทำอะไรสะโพกทำอะไรหน้าอกทำอะไรนะครับนี่คือไก่อ้วนนะครับการแล่เสร็จซี่โครงเนี่ยเขาก็จะไปต้มน้ำซุปโอเคอันนี้เชฟจะสาธิตการแล่ให้ดูคือการแล่เนี่ย ไม่ยาก
ผ่าตรงกลางตัวข้างหลัง
ผ่าตรงกลางนะครับคราวนี้ก็จะมีหน้าอกนะครับ ก็ดึงลงไปอันนี้แบบง่ายๆ ตัดลงไปนะครับ
เดี๋ยวนะคะเชฟตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรตรงนี้
หน้าอกครับ
ก็จะเป็นกระดูกกลางของหน้าอก
กระดูกหน้าอกครับกระดูกหน้าอกครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรแต่ถ้าเราเรียกกระดูกหน้าอก
กระดูกหน้าอก
นี่ครับเสร็จแล้วเนี่ยการยึดเหนี่ยวของในตัวมันก็เป็นแค่หนังแค่นั้นเองในเมื่อเราเปิดหนังเสร็จเราก็จะเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ผ่าตรงหัวไหล่มันออก
หัวไหล่มันออก
เราก็ดึงเลย
ดึงเลยแล้วก็หักปุ๊บตรงนี้ก็โอเคจะมีเนื้อหน่อย
ตอนนี้ก็คือเราก็ได้ส่วนของโครงไก่ออกมาแล้ว
ใช่อันนี้ปุ๊บ
แล้วก็อันนี้คือสันในไก่ใช่ไหมคะเชฟ
ครับสันในจริงๆแล้วความเป็นสันในส่วนมากมันจะอยู่ตรงนี้
ปิดมาให้ดู อ๋อ และอันนี้คืออะไร
อันนี้คือจริงๆแล้วมันก็อกนะฮะจริงๆมันจะเรียกสัน
เนื้อส่วนของอก
ผมก็ไม่รู้จะเนื้อสันอกก็ได้น่าจะเรียกได้สันนอกหมูสันหลังมันอยู่ช่วงสันหลัง นะสันนอกสันในอยู่ช่วงสันหลัง ครับ
โครงไก่เอาไปทำน้ำซุป
ส่วนนี้น้ำซุป
ก็ตัดตูดออกไหม
ที่เราจะทำตัวนี้ถ้าสมัยก่อนเยอะๆเราก็จะมาทำกับข้าวพนักงาน
อ๋อ พนักงานก็หน้าเป็นตูดเลย
เราจะมาชุบแป้งทอดจนกรอบแล้วมาคลุกซอสเหล้าแดงนะเป็นอาหารชั้นดีอย่างหนึ่ง
แล้วต้องไม่ตัดติ่งไอ้ติ่งเหม็นไหม
ติ่งเหม็นเนี่ยเมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่มีแล้วครับมันจะมีอยู่ตรงนี้ ติ่งหนึ่งครับตอนนี้เขาทำมาสะอาดมาก อันนี้ก็จะไปต้มน้ำซุปส่วนเนี้ย เราก็จะชำแหละ นี่เป็นส่วนหนึ่ง
อันนี้ก็ได้ปีก นี้เนื้อสะโพก
เนื้อสะโพก อันนี้ก็หม้อน้ำซุป สมัยก่อนเนี่ยไก่เนี่ยมันเป็นอาหารที่เราทำทั้งหมดนะฮะสะโพกปีกก็เป็นปีกไก่เหล้าแดงปีกไก่น้ำแดงปีกไก่อบหม้อดินแต่เดี๋ยวนี้ความนิยมลดน้อยลง
เชฟธรรมดาแล้วอ่ะร้านอาหารนี้เวลาเราซื้อไก่เราซื้อเขาชำแหละแยกชิ้นมาเลยไหมตอนสมัยปัจจุบัน
คือ ณปัจจุบันใช่
แต่สมัยก่อนนี่คือต้องยกทั้งตัวค่ะ
<laughs> เชฟทำตั้งแต่สมัยเชือดเอง
ตั้งแต่เชือดไก่
เชือดไก่เอง สมัยก่อนยังไม่มีฟาร์ม เจ้าสัวมา
อ๋อ
ยังไม่มีเราก็ต้องเชือดเอง นะครับ
อย่างนี้เชฟพอ ทำอาชีพเชฟนี่มา สัก50 ปีแล้วป่ะคะ
40ครับ
40 ปี
โอ้50ก็แก่ตายแล้ว
อ้าวแล้ววันนี้เชฟอายุเท่าไหร่
<laughs> เชฟเกิดสุน
ทำ <laughs> ตั้งแต่ 1 ขวบ
ฮะเชฟตอนนี้อายุ ย่าง60แล้ว
อย่างนี้เนี่ย มือฆ่าไก่กี่ศพแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าไก่เนี่ยไม่เท่าไหร่หมูหันเนี่ยเยอะ
ทำหมูหัน
เยอะหมูหันเยอะ
โอ้โห เสร็จแต่เชฟอย่าบอกไปเดี๋ยวข้างบนเขาจะตามหา
โอเค นี่นะครับนี่แล้วเราก็จะแบ่ง แต่ถ้าบางคนเนี่ยหนังนะครับหนังเขาจะทำได้
หนัง
หนัง
หนังเอาไปทำอะไรคะ
หนังเนี่ยเขาจะเอาไปเป็นของอร่อยหรือเป็นของชั้นดีเอาไปห่อกุ้งถ้าใครเคยดูรายการก็จะรู้เนี่ยเขาจะไปห่อกุ้ง
หนังไก่เอาไปห่อกุ้งเนื้อกุ้ง
หรือเนื้อกุ้งสับวางแปะหรือบางทีเนี่ยเขาจะเสียบหมักแล้วก็ตากจนแห้งนะครับ
มันก็ต้องเหมือนเป็ดปักกิ่งปะ
ใกล้เคียงกันพอมันแห้งเสร็จแล้วเขาจะมาขึ้นเอาเนื้อกุ้งเนี่ย แปะ
แปะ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 
แล้วไปทอดมันก็จะได้ texture ว่าโอเคหนังก็กรอบ
แล้วก็ข้างในเป็นกุ้งน่ากินมากเลยเชฟ
แล้วก็ใส่เนื้อปูราดลงไป ครับผม
อ๋อเป็นแบบราดแบบซอสข้นๆใส่แป้ง
ครับผม แต่ว่าสมัยนี้คือไม่ใช่สมัยนี้ตอนนี้นะปัจจุบัน เราไม่นิยมกินหนังไก่อันนี้ก็เราก็จะได้แล้ว
เนื้ออกไก่
เนื้ออกไก่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีไก่ตัวนึงนะเขาจะทำสามอย่างเดี๋ยวเชฟจะสาธิตให้ดูไก่ เขาเรียกไก่ผิน
ไก่ผิง
ไก่ผินไก่ผินก็คือไก่
แปลว่าอะไรคะ
เป็นแผ่น
อ๋อ
พวกนี้นะครับก็จะ
แล่เป็นแผ่น
เป็นแผ่นพวกนี้ก็จะผัดอาหารทั่วไป ผัดผักผัดอะไรเนี่ย มันก็จะต้องเป็นแผ่น
อันนี้เวลามันสุกมาแล้วมันดูสวยมากเลยนะเชฟ
สวยสวยครับมันก็เป็นแผ่นหรืออีกอันหนึ่งก็จะเป็นไก่โกยซินหมี่นะฮะโกยซินหมี่ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า โกยก็คือไก่ซีซีนี่ก็คือเป็นเส้น
อืมหมี่ก็คือบะหมี่
เพราะนั้น บะหมี่เพราะนั้นโกยซินหมี่เนี่ยมันถ้ามันจะให้มันสัมผัสกับชื่อมันก็คือไก่ทุกชิ้น
ไก่ต้องเป็นเส้น
ต้องเป็นเส้น
อ๋อเชฟกำลังจะทำไก่เส้นเหรอคะ
ครับไก่เส้นเนี่ยมันก็จะต้องตอกเอาเขาเรียกตอก
ต๊อก
หรือถ้ารุ่นดึกดำบรรพ์มากๆเนี่ยโกยซินหมี่เนี่ยเขาจะใช้ไก่ต้ม
ทำไมต้องไก่ต้มอ่ะ
ไก่ต้มแล้วมาฉีก
ใช้ฉีกๆเป็นเส้นๆเลย
เป็นเส้นๆอันนั้นอร่อยมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคนทำ
อ๋อ
แล้วอันนี้แนะนำให้ทำนะเอาไก่ต้มมาแล้วก็แบะแล้วก็ฉีกๆแล้วก็
มันก็อารมณ์เดียวกับก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
ใช่แต่มันมีความเหนียวความอะไร แรกๆเลยมันจะเป็นไก่ที่ใช้ฉีกนะครับ แต่ตอนนี้ ที่เป็นแบบนี้มาเนี่ยจากกุ๊กฮ่องกงเขาเข้ามา
อืม
ตอนหลังนี่มันมีการจ้างกุ๊กฮ่องกงเข้ามาอาหารเลยเปลี่ยนรูปแบบเยอะ
อันนี้ไก่สำหรับไก่เส้น
ไก่เส้นนะครับคราวนี้พวกไก่
แต่ว่า
ผัดเม็ดมะม่วง
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยมันแบ่งจริงๆนะไก่ผัดมะม่วงนี่ต้องใช้สะโพก
ถึงจะอร่อยอะคะ
ถึงจะอร่อยครับ
ใช้ไก่ส่วนเนื้อสะโพก
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ย
ตอนแรกๆเลยอะไอไก่ผัดเม็ดมะม่วงมันเป็นเมนูของไทยหรือของจีนคะเชฟ
40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไก่ผัดมะม่วงมันก็จะเหมือนไก่ ห่อใบเตย
อ่า
ซึ่งบางทีใครเอาอาหารไทยโบราณเนี่ยเอาไก่ห่อใบเตยอะไรพวกนี้ซึ่งเข้าใจกันผิด ไก่ห่อใบเตยนี่ขอพูดนิดนึงมันเกิดจากร้านจิตโภชนารู้จักไหม
อ๋อก็คือดั้งเดิมของไก่ห่อใบเตยมีมาจากที่นั่น
ภูมิปัญญาของร้านจิตโภชนาทำขึ้นมาแล้วก็ขายดีเนี่ยแล้วตอนหลังมาถึง
อืม แล้วคนอื่นก็ไปทำบ้าง
อาหารไทย ส่วนไก่ผัดเม็ดมะม่วงนี่ก็จะมาจาก กงโปไก่เต็งหรือไก่ผัดพริกแห้งนะครับซึ่งมาตอนแรกๆเนี่ยจะใส่ถั่ว
ถั่วลิสงเหรอคะ
ครับใส่ถั่วลิสงพอตอนหลังเนี่ยมาถึงเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นใส่เม็ดมะม่วงแทนนะครับ
ให้มันดูแพงขึ้น
แพงขึ้นให้ไม่คนไทยชอบขึ้น
คนไทยชอบมากกว่า
ครับแต่พอมาถึงอาหารไทยก็ adapt กันไปจนถึงใช้น้ำมะขามผัดนะครับแล้วแต่
มะขามเปียก ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเชฟจะทำการหมักไก่ให้ดูนะคะ
นี่ฮะหมัก คืออันนี้เป็นไก่ก้อน
เราจะตัดออกมาหั่นเป็นเหมือนกับ ชิ้นเป็นลูกเต๋า
ใช่อันเนี้ยผัดโง่กล้วยอะไรพวกเนี้ยก็จะต้องใช้ตัวนี้
ค่ะ ทำไมไม่ใช้อกไก่อ่ะ
Texture มันไม่ได้มันไม่มีการเคี้ยวสมมติว่าถ้าเกิดนี่มันนุ่มเกินไปไปเจอพริกแห้งซึ่งกรอบๆเหนียวๆไปเจอกับถั่วมันก็จะไปคนละทางกันโอเคแล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งเขาเรียกไก่โป๋ไก่โป๋ก็คือเป็นแผ่นเลย
ไก่โผ
ไก่โป๋
คือแล่ให้เป็นแผ่นๆ
เนี่ย เนี่ยอันนี้พวกนี้จะมาทำสมัยก่อนเราก็จะขาย
เอามาทำอะไรคะเชฟ
เนี่ยทั้งแผ่นอย่างนี้เลย บางคนก็จะทำแบบนี้ มาทำเป็นไก่เหล้าแดง
อ๋อ
เหมือนกับเนื้อฮ่องกงอะไรพวกเนี้ย เนี่ย สำหรับผู้ที่ไม่กินไก่ไม่กินหมูไม่กินเนื้อก็จะใช้ตัวนี้
ไก่เหล้าแดง
ไก่เหล้าแดง
โอเคค่ะเพราะนั้นตัวนี้เดี๋ยวเราหมักไก่ให้ดูเลยค่ะ
ครับ ผมจะหมักไก่ตัวนี้แล้วกันเหมือนกันใกล้เคียงกันนะครับหมักไก่เนี่ยจำไว้อย่างเราจะไม่ใช้ผงหมัก
เพราะว่าเนื้อไก่มันนิ่มอยู่แล้ว
นิ่มอยู่แล้วการหมักก็คือเราจะไม่ใส่อยู่สองอย่างที่เหมือนเนื้อกับหมูคือ
ครับ
น้ำห้าม
ไม่ใส่น้ำเลย
ใส่น้ำไม่ได้ใส่น้ำเนี่ยมันจะทำกิริยาว่าปฏิกิริยาเวลาทอดมันจะระเบิดจะทำให้
น้ำมันกระเด็น
น้ำมันกระเด็นใส่เขาจะไม่ใส่กันนะครับเครื่องหมักก็แป้ง
ค่ะ แป้งมัน
พริกไทยนะครับ
พริกไทย
น้ำตาลไม่ใส่เยอะ
น้ำตาล เกลือ
เกลือ นะครับแล้วก็
ไข่
ไข่ขาว
เอาแต่ไข่ขาว
ไข่ขาวอย่างเดียวครับ
โอ้ยไปแล้วเอาไข่ขาวอย่างเดียว
หมักไก่ง่ายครับหมักไก่นี่ง่ายมากตีให้มันเข้ากันเหมือนเบชาเมลเนี่ยตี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 เป็นแป้งละเอียดมันก็จะเป็นครีมแบบนี้ แล้วก็ใส่ เหมือนกันหมักเหมือนกันหมด
ก็คือเราก็จะคลุกเคล้าเข้าไป
ครับครับ
และอันนี้เนี่ยหลังจากหมักแล้วเรา วางไว้ตรงอุณหภูมิห้องอีกว่าคะ
เหมือนกันอันนี้ถามว่าเอ้ยมึงทำไมไม่ใส่มั่วป่ะเชฟทำไมไม่ใส่ผงหมักแล้วทำไมต้องวางอุณหภูมิห้องคือให้รสชาติเนี่ยมันซึม
ซึมเข้าเนื้อไป
เข้าเนื้ออะไรที่มีความเย็นเนี่ย เอนไซม์ของเขาเนี่ยจะหด
กด
การเข้ารสชาติก็จะไม่เหมือนกัน เหมือนกับว่า ทำไมเราเอาของมาไว้ข้างนอกในอุณหภูมิแบบ room temperature หรืออุณหภูมิห้องเนี่ยแม่งบูดเร็วมันบูดเร็วนะ
เพราะว่ามันมีแบคทีเรีย
แบคทีเรียมันพุ่งเข้าเลยแต่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยไม่ใช่หนึ่งไม่มีแบคทีเรียมันจะเติบโตไม่ได้สองมันไม่สามารถไอ้นั่นเข้ามาเนี่ยไอ้นั่นแต่เนื้อได้นะครับ มันงาห้ามลืม
แล้วน้ำมันทำไมใส่สุดท้ายคะเชฟ
ก็เหมือนกันให้มันเคลือบ
น้ำมันเราจะไม่ไปใส่ตอนแรกเลยใช่ไหม
ไม่ใส่ คือถ้าเกิดใส่ตอนแรกปัญหาคือ
มันก็ไม่ดูดซึมพวกซอส
รสชาติไม่เข้า โอเค
อันนี้ก็น้ำมันพืช
น้ำมัน อันนี้เสร็จแล้ว สำหรับไก่ทั่วไปอันนี้ หมักเหมือนกันหมด
โอเค แล้วนี่นะคะ เชฟก็จะเอาไก่ไปพักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะคะก่อนที่จะเอาไปเก็บแล้วก็จะทำเมนูได้ต่อไป
ครับ อันนี้ก็ ช่องผักเก็บได้แต่ว่าเก็บได้3 วันประมาณ
ถ้าหมักแบบนี้เก็บได้แค่3วัน
ครับ อย่าลืมนะครับไม่ให้ใส่ผงหมักนะครับหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตห้ามใส่น้ำใดๆทั้งสิ้นอีกอันที่ห้ามเด็ดขาดคือพวกเหล้านะครับอันเนี้ยบางคนอาจจะใส่เหล้ากุหลาบแต่ว่าทำเสร็จหมักเสร็จต้องทำเลย นะครับมีการหมักไว้ในตู้เย็นไม่ดีนะครับอะไรที่มีแอลกอฮอล์ไม่ดีนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วหมัก
ไก่
ว้าวเชฟค่ะ ไก่ในจานนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าไก่มันมีอะไรเคลือบๆอยู่นะ
ครับ
แล้วก็ ดูดิไก่นุ่มมากอะ ทั้งนุ่ม ทั้งแบบลักษณะมันกระเด้งกระเด้งด้วยนะเชฟ
อันนี้มันลื่นจากไข่ขาวนะฮะซึ่งตัวนี้เราไม่ได้ใส่โซเดียมไบคาร์บ
โซเดียมไบคาร์บอเนต
ครับผม
ต้องลองดูค่ะ หมักไก่วิธีเชฟป้อมนะคะบอกเลยว่าสุดยอด ทั้งนุ่มทั้งเด้งทั้งเคี้ยวแล้วมันละมุนลิ้นมากที่สุดค่ะ
ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องลองทำแล้วก็ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบนี้นะคะไปดูได้อีกคลิปหนึ่งนะคะลองกดติดตามดูนะคะ